สวัสดีนะคะนักเรียนคลิปนี้ครูก็จะพานักเรียนมา สมัครการใช้งานโปรแกรม canva นะคะ โปรแกรม canva นะคะก็จะเป็นโปรแกรมด้านกราฟิกสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะเริ่มแรกให้เราเข้ามาที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะจากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ตรง ช่องค้นหาได้เลยนะคะ ที่อยู่ด้านบน พิมพ์ว่า canva นะคะ C A N V A แล้ว กด Enter ค่ะจากนั้นก็ให้คลิกเข้าไปที่ canva ตรงนี้ จากนั้นให้นักเรียนเข้าไปที่คำว่าสมัครใช้งานเราจะสมัครใช้งานด้วยวิธีการใช้อีเมลนะคะของ Gmail Google จิ้มเข้าไปอันแรก จากนั้นให้ใส่อีเมลของเราเองนะคะครูก็จะใส่อีเมลของครู วันนี้ครูจะสมัครในนามของนักเรียนนะคะเพื่อที่จะสมัครให้นักเรียนดู ว่าการสมัครในนามของนักเรียนต้องทำยังไงบ้างมันเป็นวิธีการสมัครที่ง่ายมากง่ายกว่าสมัครในนามของครูนะคะ ซึ่งครูก็จะมีอีกอีเมลหนึ่งที่สมัครในนามของครูซึ่งต้องแนบเอกสารด้วยแต่ถ้าเป็นนักเรียนก็ไม่ต้องแนบเอกสาร จากนั้นกดถัดไปนะคะพิมพ์ Gmail เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านของเรา นะอีเมลนักเรียนไม่ต้องพิมพ์ตามครูนะคะใส่อีเมลของนักเรียนได้เลย สำคัญคือนักเรียนต้องมี Gmail นะคะครูก็ให้นักเรียนได้สมัครไปบ้างแล้วนะคะป.6 ถึงม.3 จากนั้นดำเนินการต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้เขาก็จะถามว่าเราเป็นใคร ให้เราจิ้มเข้าไปที่ นักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของครู พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะเขาก็จะให้เราระบุว่าเราเรียนในระดับไหนนะคะแต่ตามจริงก็คือ เราก็ยังเรียนอยู่ม.ต้นนะคะแล้วก็อยู่ช่วงชั้นที่2นะคะประถมปลายเราก็เลือกเอาม.ปลายไปเลยนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรในหน้านี้เราจะกดข้ามหรือเราจะกด ปลดล็อก canva เพื่อการศึกษาเลยก็ได้นะคะในที่นี้ครูก็จะจิ้มที่ปลดล็อก canva เพื่อการศึกษา จากนั้นก็ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะคลิกถัดไปได้เลยอันนี้คือเราสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะคะสมัครการใช้งานโปรแกรม canva เดี๋ยวครูจะพานักเรียน มาดูหน้าตาของโปรแกรมนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง ในโปรแกรมนะคะก็จะมี template ให้เราได้ใช้ฟรี เราลองจิ้มไปทีละรายการของเมนูเครื่องมือโปรแกรมดูนะคะถ้าจิ้มเข้ามาที่ template ก็จะมี template ให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมหรือว่าเป็นการออกแบบโลโก้ ออกแบบแบรนด์สินค้าของเราโลโก้ร้านนะคะ อาจจะเอาไปสั่งตีพิมพ์หรือว่าเราจะใช้ในรูปแบบออนไลน์ก็ได้ ซึ่งก็จะมี โลโก้ สวยๆให้เราเลือกนะคะ ก็จะมีทางแบบเสียเงินและแบบใช้ฟรีนะคะ ถ้าเป็นรูป มงกุฎนะคะ ก็จะเป็นแบบโปรเราต้องเสียเงินนะคะ แต่ในที่นี้เราก็ไม่ต้องไปเสียเงินอะไร เราก็สามารถใช้รูปแบบได้หลากหลายแบบฟรีๆได้เลยค่ะ ก็จะมีโปสเตอร์การศึกษา Presentation เวลานักเรียนทำรายงานนำเสนอหน้าชั้นเรียนส่งครูแต่ละรายวิชานักเรียนก็สามารถใช้ได้เลย มีวิดีโอสามารถตัดต่อวิดีโอได้ด้วยนะคะ นี่ถ้าเราเพิ่งรู้จักกับ Canva นะคะ เขาก็จะมี template แนะนำให้เราดูว่า Canva ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็คืออันที่ได้รับความนิยมก็คือคนใช้งานมากที่สุดก็คือออกแบบสถานที่ท่องเที่ยว นี่นะคะ วันสำคัญทำโปสเตอร์ต่างๆ อินโฟกราฟิกการศึกษา เรซูเม่ portfolio นะคะ หรือจะเป็นตารางเรียนนะคะ นักเรียนสามารถออกแบบ ตารางเรียนเอาไว้ใช้ติดตัวได้เลย นักเรียนจะทำเป็นพวงกุญแจหรือว่าจะทำเป็นไฟล์ภาพรูปแบบออนไลน์ที่เก็บไว้ในมือถือของเราก็ได้นะคะ เขาออกแบบไว้ให้สวยงามเราแค่ไปใส่ข้อมูลให้เป็นของเราแค่นั้นเปลี่ยนภาพเปลี่ยนข้อมูลเป็นของเรา นะคะ Presentation นี่มีแต่รูปแบบสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะลองจิ้มเข้ามาใน หมวดหมู่การศึกษาดูนะคะว่า ในหมวดหมู่การศึกษาเข้าไปทำอะไรบ้าง ซึ่งมันก็เป็นโปรแกรมที่ง่ายและสะดวกในการใช้งาน มากนะคะในปัจจุบันแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบเกี่ยวกับโปรแกรมอื่นๆที่ผ่านๆมานะคะ ซึ่งก็จะค่อนข้างยากโปรแกรมของ Adobe Photoshop Flash Premiere อะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะใช้คนละโปรแกรมเลย การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะสำหรับมืออาชีพนิดนึง แต่ถ้าเป็น Canva ก็คือใครก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆรวมอยู่ใน Canva ที่เดียว ทั้งการ ตัดต่อวิดีโอทำ present นะคะ แต่ก่อนเราทำ present นำเสนอก็จะทำผ่าน PowerPoint ใช่ไหมคะ แต่ อันนี้ก็รวมมาอยู่ใน Canva เลย หรือจะเป็นการตัดต่อภาพ การออกแบบกราฟิก งานออกแบบอะไรต่างๆ ก็จบที่โปรแกรมเดียวได้เลยนะ